สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ สวัสดีแม่ FC ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องเอ่ยอายซะยิ่งสุขุสุขคนครับ เมื่อนี้บ่าวดินมาหาหน่อไม้ไผ่ป่าหน้าแล้งคือเก่าครับบ่ฮู้ว่าสิได้บ่เสาร์ของวันที่1นะครับพฤษภาคม 2567 คือเก่าครับเดี๋ยวมาดูนำกันว่าดินสิได้หน่อไม้บ่ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ
ครับผมหน่อแรกแหกหมานของเสาร์วันที่1พฤษภาครับ หน่อนางดินงามๆเลยครับแม่ FC ครับ ครับ หน่อไม้หน้าแล้งครับ ขาวจูนพูนพี่น้อง เนี่ยครับหน่องามเลยครับ วันนี้บ่าวดินมาแต่เช้าครับ สวัสดี FC ทุกหม่องบ่อนด้วยครับ หน่อหนึ่งครับ กำลังพ่นคือกันครับ เต่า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  นี่ครับ พ้อแล้วเต่าหนึ่งครับ เต่าเต่าเต่า หน่อเต่าครับ น่า สดๆเลยครับ ตอนเช้าๆมันก็สิออกอากาศออกน้ำแบบนี้แหละครับนี่ สดๆครับ บ่าวดินก็ย่างไปอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้ย สิมีบ่พี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ บ่าวดินเห็นแหนงเพิ่นครับ โอ้ย มาเอายากแท้ แต่ว่าแหนงอวบๆพี่น้อง แหนงงามๆเลยครับ บ่าวดินก็ย่างไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เบิ่งต้นไม้ต้นกุงครับ งามงามพี่น้อง ต้นกุงโบราณบ้านเฮา ช่วงเช้าๆครับ ลมพัดวอยวอย นี่ครับ เต่าหนึ่งครับ เต่าใหญ่ๆเลยครับพี่น้องผม สวยๆครับ งามๆครับผมนี่ สดๆเลยครับ หาหน่อไม้ยามมื้อเช้าบ่าวดินเด้อแม่ FC ครับ แหนงครับแหนง สองแหนง นี่ครับ นี่หน่อหนึ่งกำลังพ่นอยู่ครับ สวยๆเลยครับ นี่มาเศร้าครับพี่น้อง โอ้โห นางดิน หน่อนางดินถ้าเพิ่นพ่นอยู่จังสีมันสีงามครับพี่น้อง สับก่อนนะครับ โอ้ สวยๆเลยพี่น้องครับ นี่ มาเสาเพิ่นก็สิคายน้ำออกแบบนี้ละครับ เอาละก็ถมพี่น้องถมไปครับ นี่แล้วครับ กำลังพ่นเลยพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ครับ เดี๋ยวบ่าวดินสับกันครับ ไผ่ป่าตอนเช้าๆครับ ไป พี่น้อง นางดินนะครับ เพิ่นเลี้ยวไปทางไหนล่ะ มานี่ กอเพิ่นเลี้ยวไป หน่อเพิ่นเลี้ยวทางไหน โอ้ย หน่อนี่พี่น้อง มาเป็นสีซับนะครับ หน่อนางดิน เห็นปลายนี่หน่อยขุดออกหน่อบักใหญ่แล้วพี่น้องครับ น้ำกะหลายหลายพี่น้องเบิ่งเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้องผม แหนงครับแหนง พี่น้อง มาถึงพ้ออีกแล้วครับ นางดิน โอ้ย สวยๆเลยพี่น้อง หน่อนางดินครับ
งามๆด้วยพี่น้องครับอ่อนๆครับ อยู่ข้างบ่าวดินอีกหน่อนึงครับ กล้องเขาบ่ถือมุมครับเพราะว่าข้างๆมันหกครับ สวยๆเลยครับหน่อนึงครับพี่น้องครับ บ่าวดินก็สิกลับไปหอดรถแล้วครับ แห้งๆครับกอหน่อไม้แต่ว่าเพิ่นก็ออก ยังออกให้เห็นอยู่ครับ หน่อไม้ไผ่ป่าบ้านเฮา แกงแซ่บๆครับพี่น้องครับ นอนอีกหน่อนึงพี่น้อง โอ้แห้งปลาเนี่ยเพิ่นก็ยังรักเกิดอยู่ครับ นั่นเลยครับ เตามุก เตามุกพี่น้องครับ งาน โอ้ ใหญ่อยู่ใส่ได้เลยครับคุณภาพคุณภาพครับ อ้วนนี่ ตุปุ ติปิ ครับ หน่อไม้มือนี่ก็ได้แกงใหญ่ๆเติบอยู่ครับ นี่นอเตานอน้องดินก็ได้ครับนี่ครับนอน้องดินก็ได้3-4นอครับนี่ข้างล่างกับแม่นครับนี่ ครับ ก็เป็นขวดน้ำบ้าดินครับ ขวดน้ำแข็งครับที่แม่นิ้งมันส่งมาให้ครับ ก็ได้ อยู่ครับ รับดินมาคนเดียวครับเมื่อนี้ครับก็สิกลับแล้วครับผมพี่น้องครับ บ้าดินก็สิกลับแล้วเด้อครับเมื่อนี้ก็ได้มาใหม่พวกแกงอยู่ครับ น้อยนาแรงก็ได้ซ้ำนี่ก็ ถือว่าได้พ่อแกงนะครับ เพราะว่าเพิ่นไก่แห้งอยากออกหน่อใหม่แต่ว่าฝนก็บ่ตกใส่นะครับ สิมาหาซุมื้อก็ไปหาไปอยากไปกินนี่แหละครับบ่พอได้ขายดอกครับ ฝนตกใส่นี่ก็สิออกหลายนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อครับ มื้อนี้บ่าวดินก็สิกลับแล้วเด้อครับให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง นะครับสุขุสุขคนแม่ FC ทางบ้านพ่อพี่น้องทาง YouTube นะครับให้อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงขอบคุณพี่น้องทางต่างแดนต่างประเทศเด้อที่เบิ่งคลิปของบ่าวดินฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวดินนำในเด้อครับให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ